อ้วนครับ อ้วนครับ อ้วนจะหลับเหรอ อ้วนครับ อ้วนครับ อ้วน ไม่พูดกับแม่หน่อยเหรอ อ้วนครับ อ้วน อ้วนครับ อ้วนครับ อ้วน อือหือนอนท่านอน อือหือ เป็นไร เศร้าอะไรลูก เศร้าอะไร อืม แม่ถ่ายพี่อ้วนอยู่ เป็นอะไร นอนเศร้าลูก หืม นอนเศร้าอะไรลูก อ้วนครับ อ้วน ทำไมนอนเศร้าจังเลย หืม ไปอาบน้ำไหม อาบน้ำไหมครับ หืม อาบน้ำไหมครับ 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 อาบน้ำไหม หืม อาบน้ำไหมครับ อาบน้ำไหม อาบไหม อ้วน อ้วนครับ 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 อ้วน <laughs> อ้วนนอน อ้วนนอน นอนมองพี่โด เอา พี่อ้วนเศร้า พี่อ้วนเศร้า ไม่ไปเล่นไหนหรอ ไปเล่นข้างนอกไหม เอาตำแยแมวไหม เอาไหม ไม่เอาด้วย โอ้ น่าสงสารจังเลย อุ๊ย อุ๊ย มีตัวอะไรหนึ่งตัว บนกล้อง อุ๊ย <laughs> อ้วนครับ บ๊ายบายก่อน อ้วนจะนอนเหรอ <laughs> ง่วง เอาง่วง เอานอนนอนนอน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> อะไร บ๊ายบาย